Come on, it's gonna be fucking hard.
สวยคุณเบลล่าราณี และขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับแฟชั่นโชว์จาก Central Denim Fest อีกครั้งหนึ่งค่ะ และแน่นอนนะคะนี่คือแฟชั่นโชว์นะคะที่เรียกได้ว่ามีความหลากหลายค่ะ ด้วยดีไซน์สุดเก๋และยีนส์ไอคอนสุดสวยของเราคุณเบลล่าราณี คุณป๋อคุณตีตีนั่นเองค่ะ และที่สำคัญตอนนี้นะคะยีนส์ไอคอนของเราแล้วก็รวมไปถึงเหล่านางแบบนายแบบนะคะ อยู่ในชุดของ Bearbeary นั่นเองปรบมือดังๆให้กับ Bearbeary อีกครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะผู้บริหารให้เกียรติขึ้นร่วมถ่ายภาพนะคะลำดับแรกเรียนเชิญคุณกฤษดาพยับค่ะ ผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุดรธานีค่ะ และเรียนเชิญนะคะคุณนัทนิชาสีขาวค่ะ Customer Experience Manager ขึ้นบันทึกภาพนะคะในซีนแรกของเราเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมอีก2ท่านนะคะผู้บริหารแบรนด์ของเราค่ะกรรมการผู้จัดการแบรนด์ Bearbeary ค่ะคุณวนิสาดวงจินดานะคะพี่ปุ๋ยค่ะและเรียนเชิญคุณจิรพงษ์ฟองสมุทรพี่ตุ่มค่ะเรียนเชิญค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมอีก2ท่านนะคะสำหรับ VP ของเราค่ะประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีเรียนเชิญคุณกันพงศ์สุรวรรณวิจิตรค่ะ และคุณธรณินทร์ชคธาดากุลค่ะรองเลขาธิการหอการค้าจังหวัดอุดรธานีเรียนเชิญค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับ VIP ของเราทั้งสองท่านค่ะและขอบคุณนะคะคุณกฤษดาพยัพผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุดรธานีและคุณณัฐิชาสีขาวนะคะ Customer Experience Manager ค่ะขอบพระคุณค่ะ ผู้บริหารแบรนด์นะคะพี่ปุ๋ยและพี่ตุ๋มยังอยู่กับเราค่ะ และสำหรับนะคะช็อตสุดท้ายของเราค่ะจะเป็น ยีนส์ไอคอนของเรานะคะทั้ง3ท่านและรวมไปถึงผู้บริหารจากแบรนด์ของ Bearbeary นะคะต้องขอบคุณค่ะน้องๆนางแบบและนายแบบของเราทุกๆท่านปรบมือดังๆให้กับน้องๆโมเดลของเราด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งช็อตของเรานะคะสำหรับผู้บริหารนะคะจากแบรนด์ของ Bearbeary ค่ะแม่ไก่ค่ะผู้คร่ำหวอดในวงการแฟชั่นนะคะแล้วก็เป็นผู้บริหารแบรนด์ Bearbeary ของเรารวมไปถึงพี่ตุ่มนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่ปุ๋ยและก็พี่ตุ๋มด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะปรบมือดังๆด้วยค่ะ และสำหรับในช่วงต่อไปเราจะได้มาร่วมพูดคุยนะคะกับศิลปินทั้ง3ท่านของเราในวันนี้นะคะจังหวัดอุดรธานีกรี๊ดดังๆต้อนรับทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างวันนี้บรรยากาศอบอุ่นจริงๆค่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทั้ง3ท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แต่ละท่านเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนว่าชื่ออะไรกันบ้างนะคะเชิญได้เลยค่ะเริ่มกันที่ท่านแรกเลย
สวัสดีครับตีตีนะครับผม
เชิญค่ะ
เลยเหรอคะน้องก่อนค่ะน้องก่อนค่ะ
สวัสดีครับป๋อครับ
คือชื่อเขาอ่ะมันต้องติดกันไงเราไม่อยากจะแยกเขา นึกออกไหมสวัสดีค่ะเบลล่าราณีค่ะ
แต่ขออนุญาตนะคะก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกันในช่วงต่อไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าท่านนี้น่าจะต้องไปยืนอยู่ทางนู้นนะคะ ใช่ไหมคะพี่เบลล่า
ถูกค่ะถูก
ถ้าเป็น pattern นี้ใช่เลย
ใช่เลยเนาะ
ใช่เลย
ถูกใจใช่เลย
ถูกใจใช่เลยก่อนอื่นเลยค่ะวันนี้ขออนุญาตถามทั้งสามท่านดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมเดินแบบนะคะกับทางแบรนด์ของ Bearbeary ค่ะเริ่มที่พี่เบลล่าก่อนได้เลยค่ะ
ก็ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะแล้วที่สำคัญได้มาเจอชาวอุดรธานีที่น่ารักทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ขอบคุณนะคะที่ให้เบลมาร่วมงานวันนี้ค่ะ
แล้วพี่ป๋อพี่ติตีล่ะคะ
เราพวกเราทั้งสองคนก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทาง Bearbeary แล้วก็เซ็นทรัลแล้วก็คนอุดรด้วยครับผมครับ
ครับก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับ ก็ที่ได้ร่วมงานกับทาง Bearbeary แล้วก็ นานๆทีเราจะออกจากกรุงเทพกันเนาะก็ดีใจมากๆที่ครับที่ได้พบกับคนอุดร
นี่แต่อย่างที่บอกกันไปว่าสำหรับเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นแฟชั่นโชว์ของเราเนี่ยคอลเลคชันสุดท้ายเลยก็คือทุกท่านจะสวมใส่แบรนด์ของ Bearbeary วันนี้เป็นยังไงบ้างคะอยู่ใน key look กับแบรนด์ของ Bearbeary ค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
เป็น total look เลยวันนี้ค่ะ คือชอบมากมันแบบเป็นการ complete look ที่แบบถูกใจค่ะ คือเขาจะมีแบบไม่ใช่แค่เป็นจีนอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าคือมีเชิ้ตมีอะไรที่เราสามารถ mix and match ได้ในชีวิตประจำวันด้วย คือต้องบอกว่าปกติอะชอบใส่ยีนมากอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้คือที่สำคัญคือรู้สึกว่าใส่สบาย
ค่ะ
แล้ว ยีนตัวเดียวอ่ะความจริงอ่ะเข้ากับอะไรก็ได้ จะแบบเสื้อยืดจะสีอะไรก็ได้ก็เข้ากันหมดถูกต้องไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้คือแบบเหมือนพอได้เติมอะไรนิดๆหน่อยๆรู้สึกแบบเฮ้ย complete look ชอบค่ะ
ชอบเลยถูกใจใช่เลย
ใช่ ถูกใจใช่เลยใส่สบายด้วยค่ะ
ถูกต้องที่สุดนะคะมาถึงอีกสองท่านของเราคุณปอคุณติตีค่ะวันนี้ อยู่ในแบรนด์ของ Bearbeary รู้สึกยังไงบ้างแบบ first impression ตั้งแต่เห็นเลย จนถึงตอนนี้ที่เราสวมใส่อยู่ค่ะ
รู้สึกว่า Bearbeary คือเป็นแบบแบรนด์ที่ mix and match ง่ายมากเลยครับ
นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้
ใช่ครับ
จากการใส่ครั้งแรกของเรานั่นเองนะคะ แต่อย่างที่บอกกันไปว่านอกจากในเรื่องของไลฟ์สไตล์การแต่งตัวแล้วเนี่ยแต่ละคนนักจะมี trick ต่างๆนะอย่างพี่เบลล่าบอกเมื่อสักครู่นี้คือ trick ก็คือการหยิบยีนมา mix and match ในแต่ละวันนะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าสมมติขอสักหนึ่งลุคเลยค่ะพี่เบลล่ากับการ
ค่ะ อืม
match ยีนในสไตล์ของพี่เบลล่า
โอ้เบลจะเป็นคนชอบมีแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะรู้สึกแบบเอ้ยเรามี prop เราสามารถใส่แบบเอ้ยแบบเปิดไหล่ได้ปิดไหล่ได้อะไรอย่างนี้หรือแม้ก็จะต้องจะเป็นแบบ T-shirt อย่างเงี้ยหรือเชิ้ตอย่างเงี้ยก็คือเราจะติดกระดุมทั้งหมดเป็นแบบลุคเรียบร้อยก็ได้
ก็ได้
หรือว่าแบบโอ้ยพอตอนเย็นเราจะแบบไปทานข้าวกับเพื่อนต่ออย่างเงี้ยเราก็แบบปลดปลดให้มันดูเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเราในแต่ละวัน
ใช
นะคะ เพ่ราะสามารถแบบปรับเปลี่ยนได้หลายลุคอยู่แล้ว
ค่ะแล้วรวมถึงแบบใส่ยีนอย่างเงี้ยค่ะมันได้ทั้งลุคเท่ลุคลุยลุยลุคอะไรมันได้หมดอืม
ได้หลายโอกาสด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบเป็น trick ง่ายๆสำหรับพี่เบลล่านั่นเองนะคะ และสองหนุ่มของเราล่ะคะ เรื่องของ trick การแต่งตัวที่อยากจะฝากชาวอุดรธานีเป็นพิเศษเลยมีแบบสไตล์ที่ชอบสไตล์ที่ใช่มี trick เล็กๆน้อยๆฝากชาวอุดรไหมเอ่ย
คือช่วงนี้ก็ summer นะครับแบบเป็นหน้าร้อนก็อาจจะเป็นแบบยีนขาสั้นกับเสื้อยืดหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้หรือไม่ก็เสื้อฮาวายอะไรเงี้ยครับ
ให้เหมาะกับอากาศบ้านเราเนาะกรุงเทพก็ร้อน
ใช่ครับ
อุดรร้อนกว่านะคะแล้วพี่ติติล่ะคะ
ครับก็จริงๆใส่ได้หลายๆอย่างเลยใส่ได้ทั้งแบบทางการหรือว่าแบบสบายก็ได้ทางการหน่อยก็จะเป็นแบบว่า ยีนที่พอดีตัวหรือว่าใส่กับแจ็คเก็ตหรือว่ากับเข็มขัดเข้าไปก็ได้เหมือนกันครับ
ก็เป็น trick ที่แบบเสริมสร้างความมั่นใจ
ใช่
ในการแบบลุยงานในแต่ละวันของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็เป็น trick ง่ายๆสำหรับการแต่งตัวนะคะ ให้กับเหล่า fashionista ของเราได้ติดตามกันนั่นเองค่ะรวมไปถึงตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะที่จะได้ร่วมกิจกรรมกับทั้ง3ท่าน แต่ตอนนี้อีกหนึ่งบุคคลสำคัญเช่นเดียวกันที่จะได้มาร่วมพูดคุยกับเราด้านบนเวทีค่ะ เป็นผู้บริหารของแบรนด์ Bearbeary นั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับแม่ไก่นะคะ คุณวนิสาดวงจินดาค่ะ มาแล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้นะคะ ผู้บริหารแบรนด์อยู่กับเราตรงนี้เราจะมาลง detail แล้วก็มาเจาะลึกกันสักเล็กน้อยละกันค่ะ ก่อนอื่นเลย เราจะมาพูดถึงแบรนด์ของ Bearbeary เราได้ยินกันมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้อยู่คู่กับชาวไทยมา 8 ปีเต็มๆ แต่จุดเริ่มต้นของแบรนด์เกิดขึ้นได้ยังไงคะพี่ปุ๋ยขา
จริงๆแล้วนะคะแบรนด์ Bearbeary เกิดขึ้นจากแบบเรื่องง่ายๆเลยคือแค่ อยากใส่อยากทำนะ
ค่ะ
แล้วก็ทำภายใต้ตอนแรกเนี่ยคำว่าคุณภาพ ซึ่งไอ้คำว่าคุณภาพเนี่ยมันเป็นคุณภาพแบบใน standard หรือมาตรฐานของตัวเราเองนะคะแต่พอระยะเวลาผ่านไป 8 ปีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า คำว่าคุณภาพในมาตรฐานของเรา ตอนนี้มันกลายเป็นคุณภาพในมาตรฐานของทุกๆคนไปแล้ว เราถึงอยู่ได้มา 8 ปี แล้วก็เติบโตขึ้นทุกปีค่ะ
อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชัน เรื่องของ pattern เรื่องของ cutting ทุกอย่างคือเนียบแล้วก็ใส่ใจแบบสุดๆนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นเหมือนกับคอลเลคชันใหม่ล่าสุด inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจในการทำคอลเลคชันใหม่ที่พี่เบลล่า พี่ติติพี่ป๋อเนี่ยของเราได้สวมใส่อยู่เนี่ยเกิดจากอะไรคะพี่ปุ๋ย
ก็สำหรับ item ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี่นะคะ ก็คือปุ๋ยทำออกมาจากช่วงนี้อากาศมันร้อน มันก็คือมันร้อนขึ้นทุกปีอะค่ะในการเลือกใช้ผ้าของเราอะค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นตัว premium cotton นะคะ แล้วก็ไอตัว premium cotton เนี่ยมันก็ยังธรรมดาไป แต่เรา ใช้โครงสร้างการทอแบบพิเศษเข้าไปอีกอะค่ะ เพื่อให้ไอตัว cotton ตัวเนี้ยค่ะ มันเกิดฟังก์ชัน มันเกิดการใช้งานที่สูงสุดก็คือฟังก์ชันการทอเนี่ยค่ะ ก็คือจะช่วยให้ระบายอากาศได้ดี ซึ่งเมื่อเราใส่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ มันจะไม่อับชื้นค่ะ ก็จะสบายตัวเวลาเหงื่อออกก็ระบายอากาศได้ดี แล้วก็นุ่มด้วยค่ะ
ก็เป็นในเรื่องของเทคโนโลยีผ้า
ใช่
นะคะ เราเลือกเป็นเกรดพรีเมียมแบบ AA หมดเลย
ใช่
และก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้จะเป็น premium cotton นะคะ ใส่ไม่ร้อนบางคนบอกเห็นยีนแบบนี้เนี่ยจะต้องมีความอึดอัด จะต้องมีความร้อนใส่แล้วแบบอยู่ยาก แต่จริงๆต้องบอกว่าด้วยดีไซน์เองเราเน้นความคลาสสิกนะคะ ที่สำคัญคือฟังก์ชัน น้ำอยากให้พี่ปุ๋ยฝากเรื่องของฟังก์ชันนิดนึง เพราะน้ำรู้สึกว้าวกับฟังก์ชันที่พี่ปุ๋ยคิดขึ้นมาเหมือนคิดแทนหมดแล้วนะคะ เรื่องของกระเป๋าเรื่องของกระดุมหรือว่าเรื่องของ cutting ต่างๆ อยากให้พี่ปุ๋ยฝากตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้ว Bearbeary นะคะก็ยึดหลักสรีระของผู้หญิงไทยเป็นหลักนะคะแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยหนึ่งทางด้านการสวมใส่ก็คือ fitting เนี่ยคือเหมาะกับสรีระผู้หญิงไทยอยู่แล้ว ซึ่งเราทำมาสำหรับผู้หญิงไทยที่ตัวไม่ได้สูงมากนะคะสองฟังก์ชันการใช้งานอย่างหนึ่งคือตัว cutting
ค่ะ
คือการตัดเย็บนะคะการตัดเย็บตรงนี้เราตัดเย็บเรียบร้อยนะคะแล้วก็ด้วยความพิถีพิถันและ ปุ๋ยยกตัวอย่างเช่นแจ็คเก็ตละกันอย่างแจ็คเก็ตที่ตัวปุ๋ยใส่อะค่ะเราจะมีกระเป๋านอกกระเป๋าในซึ่งทุกคนบอกอ่ะแจ็คเก็ตมันก็มีกระเป๋านอกกระเป๋าในกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ให้น้อง ลองเอามือล้วงกระเป๋าเข้าไปที่ด้านนอกก่อนค่ะ
ด้านนอกก่อนค่ะนี่เลย
พร้อมกับล้วงกระเป๋าด้านในไปพร้อมๆกัน
มีด้านนอกและด้านใน
น้องจะเห็นว่ากระเป๋ามันสลับกันอยู่ซึ่งใส่ของด้านนอกไม่หล่นสั่งของด้านในใส่ ของด้านในก็ไม่ร่วงเหมือนกันเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เข้ากับสโลแกนของ Bearbeary อะค่ะคือผู้สวมใส่เท่านั้นที่จะรู้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใส่ใจกับเรื่องของฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้จริง คิดให้หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่สนใจกับแบรนด์ของ Bearbeary วันนี้อยู่กับเราตรงนี้สามารถแวะไปดูกันได้นะคะ ที่สำคัญคือเป็น casual look สามารถใส่ได้แบบว่าทุกโอกาสจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือว่าชาวเอเชียที่อายุ 30 บวกๆขึ้นไป นะคะโดยเฉพาะคนตัวเล็กๆ บางคนบอกจะมีพุงหมาน้อย พี่เบลล่าน้ำตัวเล็กแต่น้ำมีพุงหมาน้อย
หรือเวลาเรากินบุฟเฟ่ต์เสร็จ
มีค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเก็บพุงหมาน้อยได้อย่างมิดชิดที่สำคัญคือเราจะไม่รู้สึกอึดอัดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือความพิเศษจากแบรนด์ของ Bearbeary นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับผู้บริหารของเราด้วยพี่ปุ๋ยหรือว่าแม่ไก่ในวงการแฟชั่นทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ พี่ปุ๋ยอยู่กับเราก่อน เดี๋ยวช่วงนี้จะให้ทั้ง 3 ท่านฝากถึงแบรนด์ของ Bearbeary นิดหนึ่งนะคะ เริ่มที่พี่เบลล่าก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากแบรนด์ด้วยนะคะ มีแฟชั่นหลาย ๆ อย่างเลยให้เลือกนะคะ มีแบบหลายสไตล์ด้วยใส่ได้หลายโอกาสด้วยที่สำคัญใส่สบายจริง ๆ ขอยืนยันเพราะว่านี่ก็โอ้โหสบายมากจริง ๆค่ะ
จริงค่ะ
ก็ใครที่ยังไม่เคยลองก็เปิดใจนะคะ ลองได้เลยค่ะ
โอ้โหน่ารักมาก มาถึงพี่ติตีและพี่ป๋องเราแล้ว แม่ไก่นะคะผู้บริหารจากแบรนด์ Bearbeary ปรบมือดังๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่ใดๆคือ หนุ่มหล่อไป touch up
ค่ะ
แต่ว่าเรายังสวยอยู่ เพราะว่าเราเป็นยีนส์ไอคอนในวันนี้และก็มีบทเพลงเพราะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมามอบให้กับชาวอุดรธานีและก็ชาว Bearbeary แฟนคลับของเราด้วย
ใช่แล้ว
ซึ่งคิดว่าทุกคนก็คงจะพร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะคะ